ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะอยากจะมีชีวิตดั่งฝันใครมีความฝันบ้างว่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้อยากจะทำเงินจากที่ไหนก็ได้อยากจะทำงานกับคนที่เราชอบคนไหนไม่ชอบเราก็ไม่อยากจะทำงานด้วยไม่ต้องฝืนใจและได้มีเวลาในการดูแลตัวเองดูแลครอบครัวมีเวลาดูแลลูกมีเวลาดูแลสามีทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ครูนี่มีชีวิตแบบนี้อยู่ในวันนี้เลยไม่ต้องทำอะไรที่มันบังคับจิตใจตัวเองใช้ชีวิตอย่างที่หัวใจเราต้องการจริงๆสิ่งเหล่านี้เมื่อก่อนตัวครูเองย้อนไปเมื่อ7ปีที่แล้วครูเองก็ไม่รู้หรอกว่าชีวิตแบบนี้เราสามารถที่จะสร้างขึ้นได้ด้วยหรอเพราะว่าใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปที่โดนโปรแกรมจิตมาว่ามันต้องได้อย่างเสียอย่างถ้าเธอจะทำธุรกิจมันก็ต้องยุ่งนั่นแหละเป็นเรื่องธรรมดามันไม่มีเวลาหรอกถ้าเธอจะรวยมันก็ต้องยุ่งมันก็ต้องเหนื่อยมันก็แลกกันได้อย่างเสียอย่างครูมาถามตัวเองว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆหรอจะมีชีวิตดั่งที่ฉันปรารถนาชีวิตในฝันของฉันมันต้องแลกอย่างเสียอย่างจริงๆหรอแล้วมันจะพบความสุขที่แท้จริงจริงๆหรอในตอนนั้นนะครูฮันนี่อยู่ในสภาวะของความเครียดมากเลยดูแลธุรกิจ3ธุรกิจมีทั้งโรงงานมีทั้งโรงแรมแล้วก็มีทั้งร้านขายยาด้วยและเป็นเจ้าของธุรกิจคนเดียวดูแลทั้งหมดเองเลยคนเดียวบริหารลูกน้องเพียบเลยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเครียดครูนี่มีความเครียดสูงมากในตอนนั้นในวันนี้เนี่ยออกจากจุดนั้นได้และมาสร้างชีวิตใหม่ให้กับตัวเองทุกวันนี้ครูใช้ชีวิตเหมือนเป็นชีวิตในฝันเลยที่ครูเคยฝันไว้เมื่อ7ปีที่แล้ววิธีการที่ครูใช้เทคนิคแรกเอาตัวเองออกจากความเครียดฟังแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งเครียดไปใหญ่ให้ค่อยๆเริ่มลดความเครียดของตัวเองลงมาก่อนพอคุณเริ่มลดความเครียดของตัวเองลงมาได้คุณจะรู้วิธีการจัดการมันเมื่อความเครียดใหม่ๆเข้ามามันจะไม่ใช่เรื่องใหญ่มันจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณเมื่อคุณอยู่ในสภาวะของความเครียดตรงนั้นไม่ใช่ที่ที่คุณจะเอาไว้สร้างชีวิตในฝันที่คุณอยากจะได้มันได้จากการจงใจสร้างขึ้นมาคำว่าจงใจสร้างขึ้นมาไม่ใช่การไปลงมือทำก่อนไปลงมือทำเยอะๆอันนั้นเป็นช่วงของการออกแรงช่วงลงมือทำก่อนหน้าที่จะไปลงมือทำคุณสร้างในจิตคุณสร้างในจินตนาการของคุณคุณสร้างในความคิดของคุณคุณจะสร้างในความคิดได้จะสร้างในจินตนาการได้คุณต้องไม่มีความเครียดสังเกตไหมคะเวลาที่คุณเครียดคุณคิดอะไรไม่ออกดังนั้นถ้าคุณจะมีชีวิตดั่งที่คุณฝันและทุกวันทุกวันคุณยังคงอยู่กับความเครียดตลอดเวลาชีวิตในฝันที่คุณอยากจะได้มันก็จะไม่มาหาคุณสรุปเทคนิคแรกก็คือให้ลดความเครียดของตัวเองลงมายิ่งเครียดน้อยยิ่งดีถ้ามันมีความเครียดเข้ามาบ้างก็ให้มันเข้ามาแค่แป๊บเดียวและรีบจัดการกับมันซะส่วนข้อที่2เดี๋ยวครูจะให้ลูกศิษย์ครูมาช่วยสอนคนนี้เนี่ยเขาชื่อว่าครูเฟิร์สเขาเรียนกับครูไปไม่ถึงปีเองนะตอนนี้มีชีวิตอย่างที่ตัวเองฝันแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวให้เขามาบอกว่าเขาเอาเทคนิคอะไรไปใช้บ้างและชีวิตเขาในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ชีวิตตอนนี้ของครูเฟิร์สเนี่ยเป็นไปตามที่ตั้งเป้าไว้แล้วก่อนหน้านี้ก็คืออยากทำเงินได้เดือนละแสนแล้วก็ทำแบบง่ายๆสบายๆด้วยนะไม่เอาเหนื่อยๆก็ได้มาแล้ว ซึ่งเทคนิคที่ครูเฟิร์สใช้ในการที่ไปถึงเป้าหมายตรงนั้นได้แบบง่ายๆ ก็คือเราจะต้องเปลี่ยนตัวเอง ด้วยการเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ซึ่งถ้าคุณอยากรู้ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ยังไง เราจะต้องคิดยังไง จะต้องมีทัศนคติยังไง จะต้องทำตัวยังไง แล้วจะต้อง train ตัวเองยังไง ให้เป็นคนใหม่ครูเฟิร์สแนะนำไปเรียนในคอร์สหนึ่งที่ครูเฟิร์สใช้ข้อมูลในคอร์สนั้นเพื่อเปลี่ยนตัวเอง นั่นคือคอร์สสร้างปาฏิหาริย์ผ่านพลังจิต คอร์สเนี้ยจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการใช้พลังจิตเลย ในการที่จะทำให้คุณไปถึงปาฏิหาริย์ที่คุณอยากได้ ไปถึงเป้าหมายที่คุณฝันไว้ได้เลย ซึ่งราคาเต็มของคอร์สเนี้ยอยู่ที่ 15,000 บาท พิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะครูเฟิร์สให้ราคา 12,000 บาท และสำหรับใครที่อยากจะหายเครียด อันนี้เป็นวิธีทำให้คุณหายเครียดแบบที่ใช้ได้จริงครูเฟิร์สแนะนำเป็นซูเปอร์คอร์สก็คือจะมีเนื้อหาเป็นสไลด์ แล้วก็มีเสียงครูฮันนี่สอนอยู่ซูเปอร์คอร์สชื่อว่าเครียดทำไมไม่จำเป็นสำหรับซูเปอร์คอร์สนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 4,900 บาท วันนี้ครูเฟิร์สมีราคาพิเศษมาให้เหมือนกันสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ 3,900 บาท และถ้าคุณอยากที่จะสั่งจิตแล้วก็เนรมิตชีวิตในฝันของคุณได้แบบง่ายๆ สบายๆครูเฟิร์นแนะนำให้คุณเรียนเป็นแพ็คคู่ค่ะ ก็คือคอร์สออนไลน์สร้างปาฏิหาริย์ผ่านพลังจิต แล้วก็ซูเปอร์คอร์สเครียดทำไมไม่จำเป็น วันนี้ครูเฟิร์สมีราคาพิเศษให้ค่ะ จากราคาเต็ม 19,900 บาท วันนี้ราคาพิเศษให้เฉพาะเพื่อนๆในคลิปนี้นะคะ 12,222 บาทค่ะ ถ้าใครสนใจสามารถโอนเงินตามบัญชีที่ขึ้นตามหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งสลิปไปที่ inbox page หรือที่ Line @kruhoney ส่วนใครที่อยากจะแบ่งชำระเป็น 0% 10 เดือนนะคะ ก็สามารถทักทีมงานไปขอลิงก์ชำระเงินได้ที่ inbox page หรือว่าที่ Line @kruhoney ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะครูนี่ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ และถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรที่อยากให้ครูนี่ช่วยตอบคำถามให้ช่วยเอาทางออกมาให้คอมเมนต์ไว้ได้เลยที่ใต้คลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ